ฝรั่งน้อยนี่ สบายดีป้าลุงเด้อวัดสุขุสุคนเด้อ นี่ วันนี้ฉันก็ได้ ตัวหนึ่งแล้วมาเนี่ย ตัวน้อยๆนี่ เขาไม่ให้ข้าไปไหนเนี่ย นอกจากนี้เขาถิ่มให้แล้วเขาก็ไปหาเฮ็ดเวียกเซยอันนี้ ข่อยก็ว่างบ่ได้อันนี้เนาะ แม่นบ่ลูกวะ อดีตดิ้วอดีตดิ้วอดีตดิ้วนี่โอ้ย แม่เจ้านี่เนาะ คงแต่ได้อุ้มอันนี้เนาะ เขาป๊อกรถอันนี้ ปะเงาแม่เจ้าเนาะ กะว่ามาส่งน้องสถิตแต่สิเมื่อรถ มาแล้วเขายัดอีตัวน้อยๆอันนี้ให้ ยัดอีน้อยๆอันนี้ให้แล้วบ่ได้ไปไสนี่ตึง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 บ่ได้ว่า ยัดลูกเช้าให้แล้วบ่ได้ไปไส ยัดลิงหน่อยให้แล้วบ่ได้ไปไสแล้ว ดึงอะเด็ดดึงเด็ดดึงเด็ดดึง อะเด็ดดึงเสาเงินก็อยู่ในครัวพุ่นถูเรือนครัวอยู่ เก็บครัวอยู่ ว่าเขากินเบิดแล้วบ่เขาปาดไม่อ้วนนะลูก ฮะ ตึง ตึง
พอดีมีตู้เวนมาพอดี
ว่า
ไหนเล่าหน่อยนึง มาซิมเบอร์ให้บริร้าน
เห็ดหลายเนาะเห็ด
เอาเงินมาผักมียาจะนำ
ฝากงาข่อยนำใช่ไหม โชว์เงินให้ข่อยหน่อยไหม
มาพี่เจนนี่ เอามา
ดึงไอ้ดิดึงดิดึง
มาไปดังเอา
นั่งอยู่อยู่นี่บ่ยากหรอก นั่งอยู่อยู่นี่บ่ยากได้ให้ชงน้องก็ชงปับเลยได้ ไอ้ดิดิ้วดิดิ้วดิดิ้วบ่ลูกบ่ อันนี้ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้อันนี้ต้องให้เต้นให้ดองอันนี้ก็ได้ ตาลุงเอ้ยหยุดหยุดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาส่งไอ้ทิศวันนี้บ่ได้ไปโรงเรียนนำ ส่งให้ไปน้ำพ่อตู้กับนางบิว เขาก็ได้จิบสาวตากลมอันนี้สาวตาคมอันนี้ให้อันนี้สาวเจนนี่ FC ก็ว่า FC ว่านี่อัน ชมแต่น้องเจนนี่บ่ชมแม่น้องเจนนี่อย่างนี้ <laughs> ชมแต่ว่าน้องเจนนี่น่ารักว่ะ
แม่มันเผาแล้วก็เลยมาส้ม
คือบ่ชมแม่มันแน่ชมแต่น้องเจนนี่นะเจนนี่น่ารัก
มันจะนี่
แม่มันก็น่ารักคือกันละวะน้องเจนนี่นะ น้องเจนนี่เหมือนฝรั่งเลยว่ะ แม่อ้วนก็สับมะละกอ แม่ใบก็กิน อาเงินก็กิน จะไม่ให้น้องอยากกินได้ยังไง อันเจนนี่ก็เลียลิ้นแลบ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 หมด เจ้าก็ตื่นแต่เช้าอยากไปโรงเรียนของเขาก็ลูกบอก ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงเอานอนไว้ได้นี่เพิ่นมี ห่อของเพิ่นต้องนั่งแวะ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  ตึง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 ตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
3 ทุ่มเมื่อคืนนี่ นอน
บอกอีหละนอน3 ทุ่มบ่ลูกบอก ได้แม่ใบชงนมได้แม่ใบชงนมได้ แม่ใบชงนมให้ได้ ชงนมให้ลูกก่อนดีกว่า ชงนมให้ลูกก่อนดีกว่า ลูกก่อนนี่นะ ลูกก็อยากกินนมได้ จะตึงตึงตึงตะตึงตึงว้าวลูกไก่หว่า เดี๋ยวลูกว่า ลูกคนข้างบ้านบอก
เอ้า
ลูกคนข้างบ้านบอกข้างบ้านก็ไม่มีใครอยู่สักคน
ไปเดินห้างแล้วเอา
ไปเพื่อนห่างบ่ลูกโอ้พอดีแซ่บได้นี่ลูกพอดีแซ่บได้นี่ พอดีแซ่บได้นี่ พอดีแซ่บได้นี่
เย็นได้
เจ๊เอ้ยเอาลูกเอา กินแม่มแล้วลูกเรากินแม่มมึงแน่แม่ค้าก็จะกินกัน ไหน จับเอาเนี่ยจับเอา
นอนเด็กตา
จับเอาลูกจับเอาเลยจับเอาจับเอา จับเอาจนนั้นไม่อ้วนเอาไปกินได้นี่ จับมือหมูไว้ยันหัวออกบ่ แล้วลูกบ่ อากาศก็หนาวลมก็แรงเนาะ บ่ จะนอนไม่อ้วนก็สิเมื่อตากผ้าไม่อ้วน เนาะ ได้ยังนอนนะบ่ลูกบ่
กับไพ่เอาเงินมาให้
จับมือไว้ยันไม่อ้วนออกบ่
อันนี้ของข่อยจักเป็นไปเยี่ยใส่หรือว่าพ่อน้องบิวเปลี่ยนเอานั่นบ่
อยู่ห้องตัว จับโตเนาะลูกเนาะ สิจับน้ำโตเนาะ เราว่าข่อยนั่นหาโอกาสคุยกับเจ้าอยู่เราว่า
ไปเอาคู่นะ
แต่ครูเพิ่นแหละ เมื่อคืนนี้ก็ได้คุยกันเพราะว่าตั้งแต่ขึ้นห้องป.5 นี่ก็3 เดือนแล้วแม่นบ่
ขึ้นห้องมาแล้วบ่ เอาเหี้ยคนนึงค่ะ
อยู่ห้องป.5
ติดเถาะแรกเลย
บ่ค่ะตอนแรกก็ห้องป.1
อ่ะขึ้นไปจ้ะ แต่พอเฮียนได้แบบสิ
อยู่ห้องป.5 แล้วบัดนี้แหละทั้งสาวครูเพิ่นแหละ แบบ เฉพาะเรียนนำสาวครูห้องป.5 นี่ก็3 เดือนแหละ แบบว่าหนังสือนั่นบอกนั่นอ่านแล้วแบบ ตื่นมาตอนเช้าผัดลืมสินะ มือใหม่ผัดลืม อะไร ทำไมทำหน้าเหมือนคนเหม็นขี้อ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูสิ
จ้ะ
ดูสิ ดูเขาทำใส่ฉันดิ เนาะ
หน้ามืดเลย
หน้ามืด <laughs> ใครจะเป็นลมนะ
ไม่ไปถูพื้นที่เลยตะเกียวจะมาถูตัวนี้มาถูห้าเราคือแบบหมิ่งมาเลย
เวียนหัวเฮ้ย เวียนหัวก็พักก่อนนะเฮ้ย เนาะเดี๋ยวเป็นหนักแล้วไปอยู่ลาเวียนนะเฮ้ย
เอาจะมีอะไรอ่ะ
ออกไปดีแล้วกิน
เออ
ชวนกันเด้ ยังว่าอยู่ค่ะเอาอีน้อยๆนี่ให้แล้วกะ เขาก็ไปตะกี้ว่าสิเมื่อตากผ้าสิแวะซื้อข้าวปุ้นว่ะ
อืม
นี่ก็อดเลยเขายัดอันนี้ให้แหละเขาก็ไปบัดนี้เฮ็ดบัดนี้ แม่นบ่ เขายัดไอ้ตัวน้อยๆนี่ให้คอยเลยได้อันนี้ บ่ลูก
ว่าน้ำมีหายแบบนี้เนาะเฮ้ย
นะ
ปื้มหายเลยเนาะ
โอ้ยเฮ็ดกินนี่แล้ว เก็บกินนี่แหละ เดี๋ยวมันก็มาใหม่เฮ้ย โอ้ยยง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  โอ้ยยงยง เดี๋ยวมันก็มาใหม่ใช่ไหมลูกเนาะ แม่จับมือแม่อ้วนไว้ยันแต่แม่อ้วนเอาออกบ่ อู้กินรถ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 เอาจับมาจับมาจับมา อันนี้บริไปน้ำนอนสถิตปล่อยไปก็ไม่รู้ นั่งหลังแน่นาวมะนาวไป สาเพื่อน บอกว่าถ้าบ่ไปเมื่อนี้ก็คือว่าจบเลย เรียนจบทันที สาวคู่กะ ลองเบิ่งอีกจักตั้งหนึ่ง สู้ไปน้ำกันจักหน่อยแบบบ่ใส่ใจการเรียนนะว่าไงมีแต่อยากเล่นนะ คือมาปั๊บนี่กระเป๋านี้เทื่อนั้นบ่ได้เข้าห้องในเฮือน โยนไว้หน้าประตูพี่ แม่นบ่ ก็เลยว่าอันสมองสแมงแล้วน่ะบ่ได้มีปัญหาดอกว่าสาวครูว่า อันเราแบบว่าห่วงเล่นมากกว่า แบบว่าเราน่ะ ที่จริงอ่ะเราฉลาดแต่ว่าเรา แบบจิตใจบ่ได้อยู่กับการเรียนนะว่าแล้วกะ จิตใจแบบว่ามีแต่อยากเล่นนะ
เออเฮ้ย
ก็แม่นอยู่ ตั้งแต่ตอนแรกๆอ่ะยังใครได้ยังแบบว่าครูให้เขียนโตชัดแบบว่าจักโตจักโตมันก็ยังไปหาคิดมานะ ตั้งแต่อันหยุดอาทิตย์หนึ่งแหละ
ดูอะไร
เอาหยุดตอนปิดเทอมเด้
อืม
อาทิตย์หนึ่งนะ นั่นเลยบัดนี้ หนังสือก็จักอยู่ใช้ บอกเราบังสูตรว่าเราฮอดบังเก้าบังชิด บอกเราให้ฟังเถอะ
หายใจดิ
หายจ้อย ลืมแหละว่ะ สอนคือมื้อนี้ให้อ่านเราว่า ออกกระดานก็ออกแล้วว่าสอนอ่านซุมื้อ พอบอกไปว่า อีกมื้อไหมบัดนี้คือมื้อเช้าตื่นมา
อืม
อันให้มาอ่านอ่านได้สองคำคำที่สาม
ค่ะ
ค่าแหละบ่ฮู้แล้วลืมแล้ว ตัวเบิ่งหน้าเบิ่งอันปากแม่ยังน่ะ ว่าไอ้ทิศใดเจ้าจะเป็นคือไอ้ทิศเด้อเกิดวันเดียวกันเด้อ
ไอ้ที่ชัดเลยเดี๋ยวบอก
เจ้าจะเป็นคือไอ้ทิศเด้อเจ้าบ่ต้องหัวแล้ว เกิดเมื่อเดียวกันจะเป็นคือกันเด้อ
วันที่ยังนะวันอาทิตย์
รอ 15ไอ้ทิศ
15
อันนี้ 19 วันเดียวกัน
เดือน 19เดือน 7นี่เดือน 7อาทิตย์เดือนยังเดือน 6
เดือน 6 วันที่
เดือน6 ลาว
เดือน7ลาว เดือน6วันที่ เจ้าเดือน8ลาวบ่
อืม
เดือน7วันที่เจ้า ไล่กันเนาะ
เดือนทั้งที่ ตายแล้วเจนนี่เจนนี่แล้ว
เกิดเมื่อเดียวกัน เกิดวันศุกร์ เกิดวันเดียวกัน
อ่ะใช่ป่ะแล้ว
ประมาณเสร็จ
เอาเงิน
ยันละมาเอาเครื่องเอาของนะเจ้า
ใช่ป่ะแล้ว พอเรียง
ไม่รู้ติเงิน บักแน่ หน้ามืดเลยทั้งนี้ก็ได้
เป็นยังเฮ้ย
ไปอันถูครัวมากินนี่หน้ามืดเลย
ตาย
บอกว่าหน้ามืดก็พักผ่อนได้ป่ะเดี๋ยวได้ไปอยู่ลาวเวียดได้ป่ะ
อืม
ตายแต่ละคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าแล้ว ผมหลานคุณไปได้เฮ้ย
ความดันขึ้นเลย
มันปึ๊บมาบัดเดียวนะมันบ่เห็นหุ่งนะ
พัก เอามัน
เห็นอยู่แต่มัว
แบบหน้ามืดแบบ ไปสั้นเมื่อยเลย คนขี้โรค รีบพักผ่อนนะเนาะลูกเนาะเดี๋ยวไปอยู่ลาวเวียดหลายวันนะ ขาดน้ำเลย <laughs> เงินอย่าเข่าน้ำเลยจักก่อน พักนี่ บริเข่าเหิงนะ
มันเดือนไปแล้วเนาะ ฮอดเดือนได้นี่
ขาดน้ำหิวน้ำเลยจ้ะ
วันที่ 8วันที่8ในเดือนนึงเนาะจะมาหานี่เนาะ
ขาดน้ำเลยจ้ะ เป่งใช่ยางใจเพิ่นเนาะลูก
น้ำขึ้นมาแล้วคืนนี่เฮ้ย
ฮะ
น้ำขึ้นมาแล้วคืนนี่
มาหรือเปล่า
มาแล้ว
เจ้าได้จะ เกินไม่ได้จะน้ำเกินเจ้าว่า น้ำล้นเจ้าว่า
ขายน้ำรถบ่ดิ
ขายน้ำล้นจ้ะกำลังสั่งแบบล้นก่อน เนาะกันกี่ดินยัง เอ้าเบิ่งแม่ยังไงเบิ่งแล้วหัวเว้ย ว่าขายน้ำล้นบ่ลูกเบา เขายังบริกรน้ำล้นก่อนบ่ลูกเบา หัวลูกจ้าอะไร แม่มึงปากมีอ้วนว่าบ่คือว่าเป็นแท้บ่ ฮะ คือว่าเป็นแท้บ่ลูก นี่ ทางเบิ่งสู่เบิ่งจักเดือน2 เดือนอีก กูก็ว่าเดี๋ยว จะจริงอัน ไปจ้างเรียนพิเศษพร้อมทั้งที่มันสิได้แน่
พิเศษนี่เรียนภาษาลาวภาษาอะไร
ภาษาลาวแล้วโอ้ยสาว
แล้ว
ลาวแปด
ภาษาเป็นจีนก็
ฮะ
จีนนำบอก
จีนพร้อมอังกฤษพร้อม ลาวจีนอังกฤษบ่ได้จักโต
เอาเห็นว่าเราวันนั้นดิที่ว่าภาษาอังจีนให้ฟังไง
ไป ลืม
จะไปสั่ง
<laughs>
มีแต่ลืมเลยแบบว่าออกเสียงมีแต่ลืมเลย ทิศอันภาษาจีนสบายดีเพิ่นว่าจังไดลืมแหละว่าสิได้มันหลดคนเฮาส่งเรียนกับบัดอารมณ์มันเมื่อยเลยทางสาวครูเพิ่นก็เว้าอยู่ เพิ่นก็ว่า แบบ ถ้าว่าอันแบบ บ่เป็นอะไรกะ บ่จักความสิช่วยเราอะ สอนไปนี่อ่านได้ตอนเฮาสอนน่ะเราอะ อ่านได้เฮาให้อ่านก็อ่านได้เราอะพัดคือว่าตื่นมาตอนเช้าแบบ ให้ไปอ่าน ลืมแหละว่าสิได้ไป ก็เบิดปัญญาได้ครูแล้วกัน
เพราะมันสิลืมไว้เป็นนั่นเนาะ
อันนั้นได้จังหวะน่ะ ว่าง่ายๆกับจิตใจมันหน่อยบ่ได้อยู่กับการเรียนนะมันก็เลยแบบว่ามันลืมถ้าแบบว่าตอนเฮาเรียนเนี่ยเฮามุ่งแบบเฮาคิดตลอดได้คิดแบบว่า อัน อยากเรียนแต่ว่าเอาเด้ <laughs> การเรียนนี่บ่ได้เอาเข้าในสมองแล้วบัดนี้นะมันก็ลืมเนาะแค่แบบนั่นซื่อๆบ่อีหล่าสิเป็นคืออ้ายบ่ อย่าเป็นคืออ้ายเด้อเกิดมื้อเดียวกันก็เด้อ คิดเบิ่งและสระอีสระอีสระอาสระอายังบ่ได้อ่ะก็แต่ไปเรียนอ่ะ ยังหาก็ได้แต่ฮอดสระเอสระเอโอ้ทิศว่ะ ขนาดอ่านนั้นพวกแค่สระอีสระอีก็ยังลืมเลยเงิน ก็เลยว่าทิศว่ะขนาดอัน กูให้เขาบอกด้ามมานี่ แม่ก็ยังจำได้อยู่ว่ะถึงแม่สิแบบบ่เป็นแต่ว่าแม่ก็ยังจำได้สระอีสระอีอยู่ว่ะ พระเจ้าเรียนจังได้เรียนจำบ่ได้ว่ะ แต่ว่าเขาเปิดหนังสือให้เบิ่งได้ใช่ไหมเงิน เบิ่งอย่างอื่นก็ได้ แบบบ่เบิ่งหนังสือเลยนะกันซื้อมาจากเล่มแล้วตัวว่า ความซื้อมา มีทั้งห้องป.1ห้องป.2มีฮอดหนังสือไทยพวกคนซื้อนะ เอาอะ เอาเรียนบริษัทมันก็คือว่าอันพอหูอยู่ สระอีสระอีแบบมันหลดถาม สระอีสระอีก็ยังอ่านบ่จบซับ นอนเด้อลูกเด้อนอนเด้อ นอนเด้อมีอ้วนสิเมื่อตากขาเมื่อปะเจ้าได้ ตาใสใส่กันใช้กันบ่นอน ตื่นยังแต่เช้าแต่เสียวแต่ฮะ ว้าวไปเฮียนได้วิวลูกว้าว เฮ้ยสาวเจนี่ จับมา มือเกาะไว้อยู่ยันหมอออก จับนี่จับกินเองรถจ้ะ จับกินเองรถนี่ ไม่อ้วน ตะกี้ว่าสิเมื่อตลาดนัด เมื่อแวะซื้อข้าวปุ้น อันนี้ข้าวปุ้นเมื่อปะแล้ว ข้าวปุ้นเมื่อปะแล้ว พูดเงินอยู่พูด เธอมาเข็นรถนี่มาให้ฉันแน่นอน
มาไหม
นอนเลย ได้ยินเสียงรถเงินตามเมาเลย
ไปเออ โอ้ลงมาเลยสวยมาก
โอ้ยแห้ง จังเลยจังเลย จังก็หน่อย
เข้าใจนะ
นอนเลยลูกเอ้ย นอนเลย
อุ้ยเอ้ย
นอนเลยได้แค่นี้เด้อ ไปเปิดทีบอันนี้ล่ะ จับขึ้นนอนเลยจับขึ้นจับขึ้น กอดเอากอดเอาเออ กอดเอาลูกเด้อ จับเอาจับเอาจับเอา นอนแบบนี้ก็ต้องมานิ่ง ไปนิ่งนอนนอนนอน นอนนอนนอน จับเอาที่มือให้มันเอาจับเอา บ่ต้องมาหัวไง
ตัวที่เห็นลูก
เชื่อที่อะไรเงิน ที่อะที่ทำอะไร บ่ต้องมาหัวนอนไง นอนไงบ่ต้องมาหัว
ถ้าว่าแพ้ธรรมดานี่เนาะมันคือเฮียนเอาไปซัก รุดเบิด ขาดเบิดนะฮะบุรุษแดงมันก็ยังบ่ได้นะ ผู้ชื่อว่าเพิ่นนั่นคือสีบวมๆเพิ่นจอยลงบ่หรือว่าจังได
อาจารย์เมื่อเฮือนนี่พ่ออีแม่
มารุดได้นี่อ้าแม่ดีเนี่ยเบิ่งในตู้นี้
ไอ้อยากเงินนี่ไหม มาหยอกนะเงินนี่อีหลาสินอนนี่เนาะลูกเนาะ นอนนอนนุ่ง
ก็จะไปเห็นหงไหม
ไปนอน <laughs> ไปนุ่งก็ไปนอน <laughs> บอก
บ่เห็นนี่มันแบบเห็นแต่ว่ามันบ่ชัดเจนนะมันมัวเนี่ย
มัว ความดันขึ้นเลย กดนี่นั่นมาอีกแล้ว เลือดมันเนี่ย สิมาหันยิ้มหันยิ้มอยู่นี่บอกให้นอนน่ะ
เลือด ตอนเดียวก็มันตอนนั้นข่อยก็ ยังบาดมือข่อยตอนน่ะเลือดคุยเงี้ยลงเลยทั้งนี้ก็มิ่งแบบบ่เห็นหุ่งหยังเลยนะ
คนแบบนี้นะแบบ
เห็นกันน้อยๆเดียวเห็นแบบปังๆนี่
แม่
มันเจ็บจะปีนอยู่
นอนสิฮะ เนี่ย มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้
มันไม่ลงเลย
ต้องสิเอาลูกนอนก่อน เอาลูกสาวนอนก่อนเด้อเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่า
มันไม่ลงเลย
ไปแล้วสบายดีและสวัสดีบัดสุขุทุกคนเด้อ เบิ่งมันสิตีหัวเงินก่อน มาหยอกหลานอยู่นี่ สิเอาหลานนอนนี่